ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 268 ลาวพัฒนาออก 909 252 ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 7 1 กับ 7 กับบ่มาจากตัวได้พี่น้องเนาะ52 92ครับแต่ว่าก็มี97เนาะพี่น้องเนาะ59ติด9 19ครับเพราะว่าเลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้อง ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 24 ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ผมไปเตรียมมือในโทรศัพท์เดียว ลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด6 กับ 5นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง03 13 14นะครับ
เขาก็เอาเก็บกันเมื่อคืนเนี่ย เขาก็ได้เก็บกันเมื่อคืนเนี่ย
08 63 64 27 57 25นะครับ9ชุด9หางนะพี่น้องเด้องวดนี้ นะครับ ครับก็มีตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่14 63 27 25นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งรูด 5 6 กับ 5เนาะพี่น้องเนาะจับคู่ 03 13 14 08 63 64 27 57 25เนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นก็ตามนั้นนะพี่น้อง นี่นะครับ ลาววันพุธพี่น้อง วิ่ง 6 กับ 5ครับเอาตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ14 63 27 25ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม